ตามหัวข้อนะฮะที่บอกว่าถ้าคุณจะ compress เสียงร้องในขณะที่อัดเสียงจากไมค์ปุ๊บเนี่ยมาผ่าน preamp แล้วก็มาผ่านคอมเพรสเซอร์แล้วก็เอาสัญญาณนั้นนะไปอัดคุณจำเป็นต้องรู้สิ่งต่อไปนี้ แน่นอนเป็นเรื่องที่ดีที่ผมเคยเล่าไว้แล้วว่าถ้าเกิดสมมติคุณจัดการเสียงร้องให้ดีที่สุดสะอาดที่สุดเนี่ยแล้วลงไปในโปรแกรมคุณเนี่ยมันย่อมดีกว่าที่คุณเอาเสียงร้องหรือเสียงเครื่องดนตรีอะไรก็แล้วแต่นะเป็นก้อนๆเข้าไปเลยแล้วคุณไปฝากความหวังว่าเดี๋ยวจะไป compress ทีหลัง EQ ทีหลังมันดี2อย่าง1ในแง่การทำงานเนี่ยสมมติคุณอัดเสียงไปดีปุ๊บเนี่ยเวลาที่คุณจะทำงานชิ้นอื่นๆคุณก็แค่เปิดมันขึ้นมาจะดังเบาก็ว่าไปไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพอเอาเสียงกีตาร์มาปุ๊บโอ้โหบวมไม่ต้องทำนู่นทำนี่แล้วก็2ในเชิงเทคนิคที่ผมเล่าเสมอคือว่าสมมติสเกลที่มันอัดเสียงได้ของเรา10หน่วยคุณอัดเสียงเผื่อแตกใช่ไหมอ่ะอย่าดังมากเลยเอาประมาณ7หน่วยพอถ้า7หน่วยทั้งหมดเนี่ยเป็นเสียงที่มันเน้นๆเรียบร้อยแล้วเข้าไปเนี่ยเราก็ได้เอาความละเอียดของเสียง7หน่วยเนี่ยเก็บเสียงมาแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณอัดเสียงไม่เรียบร้อยเสียงบวมเสียงอะไรก็ว่าไปเนี่ย7หน่วยเนี่ยปรากฏว่าจริงๆพอคุณไป EQ เสียงร้องออกเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่5หน่วยกลายว่าจริงๆชีวิตจริงเนี่ยคุณแค่เอา5หน่วยไปอัดเสียงเข้ามาเก็บไว้แล้วอย่าลืมนะเวลาที่มันไม่เรียบร้อยเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการที่คุณลดจาก7หน่วยมาเป็น5หน่วยเนี่ยมันแค่เอา2ส่วนที่คุณไม่ชอบออกไปเฉยๆมันมีผลอีกหลายๆอย่างซับซ้อนหลายๆอย่างเลยแทนที่คุณจะทำเสียงร้องให้มัน clean แล้วคุณร้องมาเป๊ะๆเนี่ยบางประโยคคุณอาจจะแบบนึกว่าร้องเท่ากันแล้วแต่พอคุณเอาเสียงที่ไม่เพราะออกอีก2หน่วยกลายว่าตรงนั้นมันเป็นโบก็ได้อันดับที่2ที่อยากจะมาแชร์วันนี้ถ้าคุณจะอัดเสียงร้องโดยที่คุณจะ compress เสียงลงไปด้วยเนี่ยคุณต้องเข้าใจในการทำงานของมันพอสมควรนะไม่อย่างนั้นแล้วจริงๆเนี่ยคุณอัดเสียงไม่มี compress ยังดีกว่าคุณจำไว้เลยเวลาที่คุณอัดเสียงเนี่ยถ้าคุณจะ EQ หรือ compress เสียงเนี่ยแล้วลงไปในโปรแกรมคุณเนี่ยมัน undo ไม่ได้นะอัดเสียงแล้วแหลมไปอัดเสียงทุ้มไป undo ไม่ได้นะคุณแค่แก้ปัญหาให้มันลดลงสมมุติคุณอัดเสียงแหลมไปใช่ไหมคุณอาจจะไปลดแหลมลงแต่มันก็ไม่เหมือนกับการที่เสียงเข้าไป pure ๆโดยไม่ได้ EQ ให้แหลมไปคือถ้าคุณ compress น้อยไป EQ น้อยไปมันยังไปเพิ่มได้จะดีกว่าเวลาที่คุณ compress แน่นอนเสียงร้องที่มันกระตกกระตากอย่างนี้ปุ๊บคุณเริ่มให้มันแบบอยู่ใน range ที่มันเล็กลงคุณก็สามารถดันทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปได้และสามารถใช้ range ที่เมื่อกี้บอกอะสมมติคุณจะไม่ถึง10คุณแค่7เนี่ยเสียงร้องเนี่ยมันก็จะถูกดันขึ้นมาไอ้เสียงที่ต่ำๆเบาๆเนี่ยแทนที่มันจะ7ถึง1ใช่ไหมไอ้1มันจะถูกเลื่อนขึ้นมาเป็น2หรือ3ก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวที่มัน peak ที่สุดเนี่ยที่เคยจะต้องเป็นแบบ7ถ้าไปดันอีกก็จะทะลุ10เนี่ยมันถูกกดไว้ด้วย compress แล้วก็จริงแต่ถ้าคุณ compress มากไปมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ฮะเสียงแดงน่าเกลียดนิดหน่อยผมวงเองคุณดู wave เสียงร้องเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกปกติใช่ไหมก็เป็นสีม่วงวิ่งมาไหมมันเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยว่างไปที่ผมวงแดงๆไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรมันเกิดการ over compress นั่นแปลว่าอะไรฮะจริงๆแล้วเนี่ยเสียงร้องก้อนที่1 2 3เห็นไหมมันจะแบบเป็นก้อนเล็กๆมาแล้วตรงที่ผมวงสีแดงเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่ามันแบบก็เท่าๆกับข้างหน้าดีนี่ที่มันเกิดข้อเสียหายคืออะไรฮะจริงๆแล้วคำที่4กับคำที่5เนี่ยมันต้องดังไปกว่านี้เพราะว่านักร้องเขาร้องดัง feel ดังกว่าแต่พอคุณ over compress ปุ๊บปรากฏว่าก้อนที่4ก้อนที่5เนี่ยถูกตบลงมาให้เท่ากับ1ถึง3ถ้าคุณไม่ได้ฟังเนื้อเสียงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า1 2 3 4 5หรือแม้กระทั่งชุดหลังเนี่ยเห็นไหมที่เป็นเล็กๆแล้วข้างหลังมีเป็นติ่งเนี่ยมันก็เลยเท่ากันดีหมดนี่แต่ นั่นคือแค่เชิงเทคนิคมันเท่าหมดเลย แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ก้อน 4 ก้อน 5 หรือไอ้ก้อนข้างหลังติ่งเนี่ยที่ผมวงไว้เนี่ยมันต้องดังกว่าเพราะ feel การร้องมันแรงกว่าคำมันแรงกว่าโน้ตมันสูงกว่า ปรากฏว่า over compress จะมา edit เสียงร้องปุ๊บเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะกลายว่า feel ตัวนี้มันอั้นผมก็เลยทำการเพิ่มความดังของไอ้2ก้อนที่อยู่ในสีแดงเนี่ยขึ้นมาให้มันกลับมากลายว่าดังกว่าก้อนอื่นอย่างเดิม เพราะเราอยากได้ feeling ตรงนั้น แล้วเราค่อยไป compress ตามธรรมชาติอีกที หรือไปตบอีกทีเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ compress เสียงร้อง คุณต้องระมัดระวังด้วยไม่ให้มัน over เกินไป ถ้าคุณจะ compress เสียงร้องขณะที่อัดเสียงแล้วลงไปในคอมพิวเตอร์เลย ผมเสนอว่าเกิดการ compress เนี่ยประมาณแค่ 1-2 ระหว่างทาง อาจจะมี 3 บ้างปะปลาย นานๆทีมีสัก 5 dB โอเค แต่อาการนี้น่าจะเกิดการที่ว่าทุกคำเนี่ยโดน compress อย่างน้อย 2-3 dB เลย และไอ้คำที่หนักๆเนี่ยแล้วมันถูกตกลงมาเนี่ยผมเดาว่ามันน่าจะโดนถึง 6 ถึง 7 ถึง 8 dB ถ้าจะต้อง compress ต่างเนี่ยผมแนะนำว่ามันควรเป็นสิ่งที่เกิดการตัดสินใจในตอน mix เถอะแต่ตอนที่อัดเนี่ยผมแนะนำว่าคุณมาแตะมัน 1 2 0 บ้าง หรือ 3 หรือนานๆที 5 โอเค 6 โอเค ฝากเรื่องนี้ไว้แล้วกันนะครับผมลองระวังให้ดีเวลาที่คุณจะ compress เสียงร้องตอนอัดครับ